อ้าว อันนี้ก็อยู่ที่ร้านโจ๊ก ที่สวนผักนะครับ กินตอนเช้ากินช่วงนี้กินเกือบทุกเช้าเลยช่วงนี้อยากกินอะไรร้อนๆตอนเช้านะ อันนี้ก็อยู่ในเบนซ์คันเดิมนะ ที่โดนไป15,000นะครับ ก็กราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะ2-3 วันที่ขับเบนซ์มานี่โอ้ลูกค้าหนาแน่นนะครับ เกือบจะได้ค่าซ่อมคืนแล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ลูกค้าใจดีน่ารักทุกท่านนะครับ <coughs> อ่ะวันนี้ ไปรีวิวมาโอ้โห อะไรนะ อันนี้ตลาดกรุงนนท์นะ อันนี้อยู่สวนผักนะครับ ตลาดกรุงนนท์ ตอนเย็นนี่อย่าได้มานะรถติดมาก <laughs> ติดเป็นกิโลนะครับ ตรงเนี้ย ดูใน Google ได้เลยนะ ตลาดกรุงนนท์อ่ะ ตอน 4-5 โมงเย็นนะ search ได้เลยนะ โอ้โหรถติดเป็นกิโล อย่าได้มาเทียวนะครับ อ้าวก็ไปรีวิวมาหลายที่แล้วนะ ไปโอ้โหนครชัยศรีไปชลบุรีไปเขาใหญ่ไปโอ้โหสารพัดจะไปนะ ยังไม่เคย ใช่ไหมยังไม่เคยรีวิวที่อยู่ของตัวเองเลยใช่ป่ะสวนผักเนี่ย นะครับ ก็ย้ายมาอยู่สวนผักประมาณ2 ปีนะใช่ไหม2 ปีแล้วดูตอนแรกอยู่ที่ไหนนะ อยู่งามวงวานนะครับ อยู่ตรงพันทิพย์งามวงวานนะ แต่ก่อนหน้างามวงวานก็โอ้โหอยู่มาหลายที่เป็น10 ที่ย้ายไปเรื่อยนะครับราชบุรีโอ้โห ราชบุรีบางลำพูโอ้โหย้ายมาสารพัดแล้วนะโอ้โหกระเป๋าร้านนี้กระเป๋าเยอะนะ ต้องมาเดินดูบ้างแหละนะครับ นี่ตลาดกรุงนนท์ที่เดิมนะกลับรถออกมาถ่ายถนนให้ดูกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง ก็อยู่สวนผักมา2 ปีครับ ตอนย้อนอยู่ตอนอยู่งามวงวานก็ทำงานขายของที่พันทิพย์ขายมือถืออยู่พันทิพย์ นะครับแรกๆก็ดีอยู่หรอกนะหลังๆก็โอ้โห พวกแตกครับ <laughs> ค่าเช่า10,000กับมือถือกำไรตัวละ300 500 700 1,000อะไรเงี้ย นะครับเมื่อก่อนกำไรดีเมื่อก่อนมือถือกำไรดีกำไรตัวเป็นพันสองสามพัน สามสี่พันนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ตัวไม่กี่ร้อยนะครับ ไม่ไหว มึนหน้ามืดเลยทีเดียวแล้วก็เลยมาขายรถตรงกาญจนานะครับ กาญจนาตลิ่งชัน นะครับ ก็ ไปกลับไปกลับอยู่พักนึงนะไม่ไหวโอ้โหรถ ขึ้นทางด่วนอะไปกับค่าน้ำมันรถค่าทางด่วนก็ทะลุ300 200-300อะนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวก็เลยย้ายมาอยู่แถวนี้เลยนะก็คือขายบ้านตรงนั้นเลยอะขายบ้านตรงงามวงวานเลยนะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ว่าจะหาซื้อบ้านแถวนี้นะครับ สวนผักสาย1สาย2นะใครมีบ้านนี่มาติดโทรมาได้นะ เอาแบบ ไม่แพงมากนะ3 ถึง 6 ล้านนะไม่แพงมาก นะครับ นะครับ ก็ซื้อขายบ้านมาบ้างพอสมควร 4-5 หลังนะครับตอนนี้รู้สึกว่าน้องชายจะเริ่มทำบ้านละ ตอนนี้ซื้อมา10 กว่าหลังแล้ว <laughs> นะครับ แต่ว่าอยู่แบบไม่ได้อยู่โซนนี้หรอกอยู่ ราชบุรีนครปฐมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ยังอยู่ที่สวนผักนะ มันจะมี ไฟแดงข้ามทางรถไฟด้วยนะทางรถไฟนี้ก็คือไปเข้าหัวลำโพงนะ แล้วก็มีไอ้อะไรนะรถไฟฟ้าสีแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปถ่ายให้ดูกัน เดี๋ยวว่างๆก่อนนะรอโควิดมันเบาๆหน่อย แต่ตอนนี้กรุงเทพมันก็ไม่กี่ร้อยใช่ไหม นะครับ ก็เบาลงหน่อยแล้วแต่ว่าก็ยัง protect ตัวเองอยู่ นี่ก็คือซอยสวนผักนะ ก็อยู่มา2 ปีครับ ก็ จริง ๆ บรรยากาศไม่ค่อยจะแตกต่างจากงามวงศ์วานมากนะ แต่ว่ารู้สึกว่ารถมันจะน้อยกว่านะครับ คนจะน้อยกว่านิดนึงนะครับ คนผู้คนกันเป็นอยู่อาศัยเนี่ยจะน้อยกว่า เพราะที่เนี่ยตึกสูงจะไม่มีเห็นไหม จะไม่มีตึกสูงนะครับ แต่นู้นตรงที่นู่นอ่ะ หอพักอะไรตึกสูงเยอะแยะเลยรถเยอะแยะจอแจ็คจอแจนะครับ แล้วก็เป็นที่งามวงศ์วานจะเป็นศูนย์รวมของอะไรนะรถตู้โอ้โหรถตู้นี่ไปทุกสารทิศนะครับ เป็น รถตู้ center เลยตรงนั้นอ่ะ <laughs> นะครับ ตรงนี้จะไม่มีเลยครับ มีรถสองแถวนะครับสองแถว แต่ว่ามีรถไฟรถไฟฟ้านะครับ <laughs> นะ ก็คนละแบบสะดวกคนละแบบนะ อันนี้ก็อยู่ในซอยสวนผักเหมือนเดิม นี่ทางขวามือนี่เป็นเรือนลำพูนมาบ่อยมากนะครับ เป็นอาหาร เหนืออีสานนะเป็นข้าวเหนียว น้ำพริกหนุ่มอะไรเงี้ยน้ำพริกอ่องนั่นนะลองมาดูกันแล้วกันนะ อร่อยดีก็กินบ่อยก็ เผ็ดนิดนึงนะครับ มันไม่ได้จืดมากมันจะเผ็ดเผ็ดนิดนึง รสชาติจะแนวแนวเหนือหน่อยนะครับ ถ้าเป็นแนวภาคกลางเนี่ย อาหารเหนือเขาจะหวานติดหวาน หวานนำเผ็ดแปร่มแปร่มใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอาหารเหนือเลยนะ จะเผ็ดนำแล้วหวานหวานตาม เค็มตามเปรี้ยวตามนะครับ เผ็ดอาหารเหนือจะเผ็ดกว่านิดนึงนะครับเผ็ดกว่าอาหารเหนือที่อยู่ในทางเหนือนะจะเผ็ดกว่าทาง กรุงเทพนิดนึงนะครับอันนี้ผ่านสายหนึ่งมาเมื่อกี้เป็นแยกสายไฟฟ้า แยกไฟแดงสายหนึ่งนะ ไม่ได้วนไปถ่ายให้ดูกันนะสายหนึ่ง สายหนึ่งก็ร้านอาหารเยอะหมู่บ้าน ไฮโซทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ซื้อไม่ไหวโซนนี้สวนผักนี่บ้านก็ไม่ได้เล็กนะดูดิ บ้านไม่ได้เล็กนะ แต่บ้านใหม่มีไหมมีนะครับ บ้านใหม่บ้านปลูกสร้างปลูกใหม่ขายนี่ก็มีอยู่ ไปทางไอ้ตลาดกรุงนนท์อะข้าม ไปทางนู้นอะข้ามสะพานข้ามคลอง ไปนะครับก็จะมีบ้านหมู่บ้านใหม่พอสมควรนะตรงนั้น นะครับ แต่ว่า <clears throat> เนี่ยธุรกิจเขาก็กระจายกระจายนะครับ ไม่หนาแน่นมาก แต่ว่าในนี้มีปั๊มนะเนี่ยเห็นปั๊มป่ะปตทมาเปิดปั๊มนะครับ เปิดไม่นานมากไม่เกิน 6 เดือนนะครับ เปิดไม่นานมากสร้างเร็วด้วยนะ สร้างเร็วมากเลยนะครับ ในนี้มีปั๊มนะครับแสดงว่าในเนี้ย แนวโน้มดีอยู่นะครับ ถามว่าฝนตกน้ำท่วมไหมก็มีบ้างนะ พวกในซอยอ่ะในซอยมันจะต่ำกว่าถนนใช่ไหมมันก็จะมีบ้างนะอันนี้ไม่รู้เขาแจกอะไรกันนะดูดิโอ้โหรถจอดเติมน้ำมันกันเพียบ หรือว่าน้ำมันรถก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ถ้ามีปั๊มได้เนี่ยแสดงว่าในนี้เศรษฐกิจน่าจะ แข็งแกร่งนะ ที่ดินน่าจะขึ้นเรื่อยๆนะใครมาลงทุนได้นะ ซอยสวนผักกาญจนาสาย1สาย2เนี่ยโซนเนี้ยที่ดินมันก็ไม่ถูกนะแต่มันก็ราคายังขึ้นอยู่นะครับไม่ถูกไม่แพงราคายังขึ้นอยู่เรื่อยๆขึ้นทุกปีไม่มีตกไม่มีตกนะครับ เห็นไหม มันในนี้ก็ยังแบบยังมีอะไรเติบโตได้อีกหลายอย่างถนนมันก็ไม่แคบมากนะ มันเลนครึ่งนะรู้สึกเห็นไหมถ้าที่มองจะเลนครึ่งนะไม่ใช่ถึงไม่ถึง2เลนนะ <laughs> เลนครึ่งแต่ก็ไม่แคบใช่ไหมไม่แคบไม่แคบ นะครับธุรกิจก็จะกระจาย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 ไปร้านอาหารก็พอมี ร้านอาหารจะแตกต่างจากที่งามวงวานนะงามวงวานนี่เน้นอีสานมากเน้นอาหารอีสาน นะครับในนี้ก็จะเป็นหลากหลายเลยมี ญี่ปุ่นไทยมีหมด ส้มตำแต่ส้มตำที่เนี่ยจะไม่อร่อยเท่าโซนนู้นนะยอมรับว่างามวงวานเนี่ยอันนี้มีเชียงกงด้วยเห็นไหม ยอมรับว่างามวงวานเนี่ยส้มตำเขาเป็น10เจ้านะครับลองเดินดูรอบๆพันทิพย์งามวงวานนะครับผมขายของอยู่พันทิพย์งามวงวาน เมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ขายออนไลน์แล้วมือถือออนไลน์อย่างเดียวนะเดือนหนึ่งก็ รายการไม่เยอะรายการไม่เยอะไม่เยอะละเบื่ออยู่ไม่เกิน10รายการ นะครับ แต่เน้นขายรถแทนนะเลิศขายรถแทน มือถือยังซื้อขายอยู่บ้าง อีกหน่อยก็ซื้อขายบ้านด้วยน้องชายก็ไปซื้อไว้10-20ที่ละ ทั้งบ้านทั้งที่ดินนะครับ เนี่ยนี่ก็จะพอออกมาทางกาญจนาใช่ไหมมันก็จะผ่านไอ้สวนผ่านไอ้ เบส5นะครับผมก็จะนั่งอยู่เบส5แล้วก็พรีเซนเตอร์2ที่วิ่งไปวิ่งมานะครับสนุกสนาน นะครับก็เป็นรีวิวสั้นๆสำหรับซอยสวนผักนะครับ ว่างๆมาเที่ยวได้นะ <laughs> มาเที่ยวก็กิ้งกลางกันมานะ มาดูรถได้นะอันนี้รถสวยๆนะครับ